วันนี้ค่ะออดี้จะมาแชร์ สี่ วิธีพับผ้าสำหรับใส่กระเป๋าเดินทางให้ประหยัดพื้นที่เวลาเราไปเที่ยวจะได้ใช้กระเป๋าเดินทางแค่ใบเดียวก็พอค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะก็คือวิธีพับเสื้อยืด ส่วนวิธีที่สองนะคะก็คือการพับกางเกงขายาว ส่วนวิธีที่สามนะคะก็คือวิธีการพับผ้าขนหนูค่ะ ส่วนวิธีสุดท้ายคือวิธีที่สี่นะคะก็คือการพับเสื้อแขนยาวกับพับถุงเท้าค่ะ วิธีที่สี่ออดี้ชอบที่สุดเลยนะคะ และทั้งสี่วิธีนี้นะคะออดี้ได้ทำคลิปเต็มๆไว้ให้เพื่อนๆได้ดูหมดแล้ว ดูตามคลิปกันไปเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งค่ะพับเสื้อยืดนี่เองนะคะวิธีการนะคะง่ายมากค่ะ เอาเสื้อยืดนะคะ คว่ำหน้าลงไปนี่นะคะ คว่ำหน้าอย่างนี้นะคะ ตรงปลายเสื้อปลายเสื้อตรงนี้นะคะ ให้พับเข้ามาอย่างนี้นี่เอง ง่ายๆเลยนะคะ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็พับมาค่ะ นี่ อย่างนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็พับมาอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วหันมาค่ะ ด้านด้านด้านคอเสื้ออย่างนี้นะคะ เราม้วนเลย ม้วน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  ปุ๊บเสร็จแล้วกลับตรงนี้ออกนี่ค่ะ ได้ละแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะนี่เลยกางเกงแบบนี้ก่อนนะแล้วก็ พับอย่างนี้มาทางนี้นะคะเสร็จปุ๊บ ตรงเนี้ยค่ะ หันมาอย่างนี้ ม้วน ม้วนค่ะ ปึ๊บ ม้วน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  ม้วนเสร็จแล้วนะคะเราจะเหลือปลายขานี่นะคะปลายขาพับอย่างนี้ นี่ค่ะ นี่อันนี้คือกางเกงเป็นผ้านะคะถ้าเป็นกางเกงยีนก็อย่างนี้ค่ะ ได้เหมือนกันต่อมานะคะก็คือผ้าเช็ดตัวนี่เองค่ะนี่คือผ้าเช็ดตัวเนี่ยผืนใหญ่ผืนเล็กมันไม่เหมือนกันเนาะเราพับผ้าเช็ดตัวอย่างนี้เลยคืออันนี้คือผืนใหญ่นะคะออดี้ทำให้ดู ของที่แบบของที่เราใช้อยู่เลย นี่ พับอย่างนี้พับเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเป็นผืนใหญ่แบบนี้นะคะออดี้ก็พับเสร็จแล้วออดี้ม้วนเลย ม้วนม้วนม้วน ม้วนอย่างเงี้ยค่ะ จบละ แล้วก็เอาไปใส่ในกระเป๋าเดินทางได้เลยค่ะ สำหรับที่เราเราต้องมีถุงเท้าด้วยใช่ไหมคะถุงเท้าเนี่ยก็คือออดี้หาวิธีมาได้ก็คือเราจะเอาถุงเท้าเนี่ย พับไว้กับเสื้อเลยนะคะอันนี้จะเป็นเสื้อแขนยาวก็วิธีพับเสื้อแขนยาวก็ คล้ายๆกันค่ะอย่างนี้ อย่างนี้นะคะเราก็ก็พับ เข้ามาอย่างนี้ แบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะ ออดี้ก็จะเอาถุงเท้าวางตรงนี้เลยนี่ ออดี้ชอบวิธีนี้มากเลย วิธีนี้แบบ ใช่เลย นี่แล้วก็เราม้วน ม้วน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  ม้วนเสร็จปุ๊บเราจะเจอ นี่ค่ะเหลือสองด้านนี้ใช่ไหมคะเราก็เอาถุงเท้านี่ ดึงมาเลย นี่ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ ดึงมาเลยค่ะ เท่านี้เองค่ะ เราจะได้ทั้งแบบ ทั้งเสื้อและก็ถุงเท้าเนี่ยที่เอาไปด้วย วิธีนี้ work ออดี้ชอบ กดไลค์เลยวิธีนี้แบบชอบที่สุดนี่ หากว่าคลิปนี้ค่ะเพื่อนๆชอบนะคะ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ออดี้หาคลิปดีๆ หาความรู้ดีๆ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ